กันช่วยกัน
นี่หาทางออกกันอยู่ล่ะ
แล้วจะรออะไรอยู่เรา เร็ว ช่วยกันเร็ว
เออไป
ใส่ไม่ใช่ ลองตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย ใช่แล้ว ตรงนี้แหละ เฮ้ย พวกเราเราจะทางออกแล้ว
ฮะ แล้วเหรอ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 
ตรงนี้ตรงนี้
ไหนไหน
ตรงนี้เหรอนะเจนริสเอ๊ะไหนดูสิอ้าใช่จริงๆด้วย ตรงนี้ต้องเป็นทางออกแน่
เออแล้วเราต้องทำไงกันต่อล่ะ
นี่แน่หอยโง่จริง ถามได้ ก็ชนให้มันแตกไปเลยเจ้
เฮ้ยชนเหรอ
ใช่แล้ว ชนมันด้วยพลังช้างสาร เอ่อ ของเองไงอ่ะโหนก
ฉันอีกแล้วเหรอ
เอาเถอะนะนี่ข้านับหนึ่งถึงสามแล้วเองชนเลยนะโหนกนะ
โอเค
หนึ่งสอง
สามโอ้ยหัวหน้าปูยิ่งกว่าเก่าอีกเลยอ่ะ
ๆใช้วิธีนี้ไม่ได้ผลหรอก น้ำแข็งน่ะ
งั้นเราก็ไม่มีทางจะออกโธ่พวกเราต้องตายกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
ไม่หรอกนะซ้ำๆน้ำแข็งก็ต้องแตกออกแน่ ลองดูเหอะ นี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
เป็นไง
เฮ้
พอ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 ก่อนเลยนะการกลวย
ทำไมล่ะมาลงนายมาขวางฉันทำไมเนี่ย
เปล่าขวางข้าแค่บอกว่าข้าจะช่วยด้วย
ฉันจะช่วยด้วยเหมือนกันนะ
อืมดีเลย งั้นผลัดกันชนนะ เอ้า
ฮะ
เริ่มได้เลย
ได้เลย
เยอะ
ชนเข้าไป